มาทุกคนมาจับอันดับตีนที่อยากอมที่สุดกัน เล็บตีนอันแรกที่เราได้ก็คือ โอ้โห <laughs> อันนี้มันไม่ไหวป่ะทุกคน อมไปแล้วมันจะบาดปากเราไหมอะที่ 7ก่อนแล้วกันนะ เผื่อมีแย่กว่านี้ โอ้โห โอ้โห ว้ามันไม่ได้จริงๆอะทุกคน มันเหมือนกินช็อกโกแลตน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ต่างอะไรจากของกูเลย ที่ 6 กันละกัน โอ้เป็นตีนที่ perfect ที่สุดตั้งแต่ที่เห็นมา เล็บเรียงสวย มีดอกเก๊กฮวยแถมยังอมได้ด้วย นี่แหละถูกใจถูกใจ นี่แหละ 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 ที่ 1 เลย โอ้โห อันนั้นเล็บหรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะความรู้สึกเวลาอมไปมันก็คงเหมือนกินเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะทุกคน ไม่ไหวปะเอาไปที่ 5 ก่อน มันเหมือนอาหารดิ <laughs> มันจะมีวิธีไหนที่ทำให้เล็บมันดูดีขึ้นบ้างไหมอะตัดนิ้ว เอาไปที่ 8 โอ้ เฮ้ย อันนี้ก็พอได้อยู่นะทุกคน แต่มันตัดเล็บไม่สวยเลย ตัดแหว่งๆ มันขัดใจ มันไม่ค่อยสวยนะ เอาไปที่ 10 เลย โอ้ อันนี้อะไร ลูกเกดเอาลูกเกดมาแปะเล็บเหรอพี่ ที่ 4 ไปก่อนแล้วกัน นี่ดีนะที่เหลืออันดับ 9 ไว้ แกก็เอาที่ 9 ไปเลยแล้วกัน มีแต่สารอาหารสินะ อันนี้เป็นเท้าที่เป็นเล็บขบแน่เลยอะศิลาเคยเป็นเล็บขบนะทุกคนตัดไปแล้วมันจะเป็นร่องๆแบบเนี้ยแล้วเล็บขบมันเหม็นมากเอาไปที่ 3 เออเอ้ยแล้วอันดับสุดท้ายแกก็ต้องเอาที่ 2 ไป ใครอยากอมตีนแบบศิลาบ้างลองคอมเมนต์มาหน่อย